สมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังษีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยที่มีคุณูปการอย่างยิ่งหลายด้าน พระประวัติโดยย่อ ประสูติวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันสี่ร้อยสอง ตรงกับรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ณ พระบรมมหาราชวัง พระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ต้นราชสกุล ภาณุพันธ์ ทรงริเริ่มแนวคิดการจัดพิมพ์ และเผยแพร่ข่าวสารในพระราชสำนัก เป็นหนังสือพิมพ์รายวัน และโปรดให้มีบุรุษเดินหนังสือ หรือโพสต์แมน ส่งให้สมาชิก ทรงจัดพิมพ์ ตั๋วสแตมป์สำหรับผนึก โดยมีพระรูปของพระองค์เอง ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของสแตมป์ในประเทศไทย เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งกรมไปรษณีย์และโทรเลข เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ก็ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ สมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังษีสว่างวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการกรมไปรษณีย์และโทรเลขเป็นพระองค์แรก ทำให้กิจการไปรษณีย์ของไทยเจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบัน บทบาททางทหาร ทรงรับราชการทหารตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ และทรงมีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานและพัฒนากองทัพไทย ทรงดำรงตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่ง เช่น เสนาบดีว่าการกรมยุทธนาธิการ เสนาบดีกระทรวงกลาโหม ทรงเป็นจอมพลทหารบก และจอมพลเรือพระองค์แรกของไทย ซึ่งเป็นยศสูงสุดทางทหารที่ริเริ่มขึ้นในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก บทบาทด้านการเมืองการปกครอง ทรงเป็นรัฐมนตรีและองคมนตรีในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงเป็นอภิรัฐมนตรีและองคมนตรีในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด ทรงเป็นที่ไว้พระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่ง และทรงเป็นหลักสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด เคยมีพระราชดำรัสสรรเสริญพระองค์ว่า ทรงเป็นหลักเมืองของพระบรมราชวงศ์จักรี